ครับสวัสดีครับผมธราธรนะครับ วันนี้ไม่ได้มากับมีดนะครับ วันนี้มากับชุดไร้สายนะครับ ของยี่ห้อ Makita นะครับ ก็เผอิญไป ที่ร้านแล้วก็มันมีโปรโมชั่นพอดี ผมเห็นว่ามันก็คุ้มดีนะครับ ก็ได้สองตัว นะครับ ขนาดก็โอเค ใช้ใน ระดับทั่วไปได้ แล้วก็มีกล่องให้ด้วย นะครับ กล่องเขาก็จะเป็นกล่องแบบนี้มาเลยครับผม นะครับ หิ้วได้นะครับ ข้างใต้เนี่ยก็จะมี ลิ้นชักให้เก็บของได้ด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างครบนะครับ ก็คือให้มาคุ้มครับ กล่องนี้ถ้าจำไม่ผิดผมซื้อมาสามพันกว่าบาทเอง เกือบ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 สี่พันแล้วกันนะครับ ประมาณนั้นจำไม่ได้แหละ ซื้อมาได้สักพักหนึ่งแล้วครับ ครับผมก็ตัวหนึ่งก็จะเป็น แบบสว่านนะครับ ปลายหัวสว่าน อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น เป็นบล็อคไร้สายนะครับ ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับผม อ่า มาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ แบตเตอรี่ก็จะให้มาสองตัวนะครับ เท่านี้นะครับ ก็ <coughs> แล้วก็มีที่ชาร์จให้อันหนึ่ง มีไอตัว ดอกมาให้ด้วย ดอก ไขควงนะครับ อ่าครับผม โอเค มาเริ่มที่ตัวที่เป็น ไร้สายหัวสว่านก่อนนะครับ หัวสว่านเนี่ยมันก็ เอ่อ รุ่นนี้มันดีตรงที่ว่าหนึ่งคือถูกแล้วแหละ มาถูกแล้ว ซื้อละ ซื้อราคาถูกแล้ว สองก็คือตัวเนี้ยมันเป็นหัวแบบสว่านเจาะเหล็กเรานะครับผม ก็ ก็จะจับได้ทุกอย่างที่มันใส่เข้าไปในรูได้นะครับ เอาแบบ คร่าวๆนะครับผม เอ่อ ดีตรงที่ว่าเดินหน้า เอ่อ หมุนย้อนได้ทวนได้นะครับ นะครับ เลื่อนได้นะครับ ตรงกลางเอาไว้ล็อกนะครับ ล็อกได้นะครับ แบตเตอรี่เป็นลิเธียมนะครับ วิธีการเลือกซื้อเนี่ย ต้องเป็นลิเธียมเท่านั้นนะครับ ก็ถ้าก้อน ถ้าก้อนน้อยแบตมันก็จะ จะได้ในระดับหนึ่ง แล้วก็พลังการส่งมันก็จะในระดับหนึ่งตามสเปคของมันนะครับผม ก็ก่อนท่านเลือกซื้อท่านก็ต้องดูพวกนี้ด้วยนะครับ แล้วก็บางรุ่นก็จะระบุค่า torque มาให้ความเร็วรอบอะไรพวกนี้นะครับ ต้องดูก่อนว่าท่านจะใช้งานขนาดไหน แต่นี้ถือว่าเป็นงานพวกทั่วไปนะครับ ไม่ได้ ดุเดือดรุนแรงมากนะครับ อ่าเขาทรงเขาก็สวยแล้วก็ที่สำคัญคือที่ซื้อมาตอนนั้นนะเพราะมันถูก นะครับ มันลดโปรโมชั่นพอดี นะครับ แล้วก็ speed มีสองจังหวะ อันนี้ถือว่าโอเค แล้วก็อันนี้อย่าลืมนะครับว่า เดินหน้าถอยหลังได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็เดี๋ยวนี้ทุกรุ่นก็จะมีอย่างนี้หมดอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็อันนี้ปรับได้ อ่า ปรับความ ความหนักหน่วง ความเร็วอยู่ตรงนี้นะครับ speed มีสอง สอง speed ให้นะครับ อันนี้เบอร์หนึ่งนะครับ speed ที่หนึ่ง speed สองก็จะเร็วขึ้นนะครับ ก่อนซื้อก็ดูคู่มือมันสักหน่อยหนึ่งหรือว่าถามคนขายก็ได้นะครับว่าประมาณไหนอารมณ์ไหนนะครับ ก็นี้ก็ตั้งได้แล้วก็ตัวเนี้ย พอเราหมุนว่าเป็นสว่านเนี่ย มันก็ความนิ่งมันก็จะมีขึ้น นะครับแล้วก็ความเร็วรอบเนี่ยมันจะเหมาะสมกับการ เเจาะ สว่านแบบแบบแบบนี้นะครับเหมือนสว่านเจาะเหล็กนะครับ เจาะไม้ก็ได้เจาะเหล็กก็ได้นะครับในในได้ในระดับหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าใหญ่โตโอฬารแล้วจะจะเจาะได้ทุกอย่างนะครับ นะครับก็ได้ในระดับหนึ่ง ใช้งาน ที่บ้านประมาณนั้นนะครับในระดับหนึ่งนะครับผม ถ้าจะเล่นหนักหน่วงกว่านี้มันก็มีครับอันนี้คือขั้นเริ่มต้นนะครับ ครับผมก็อันนี้ปรับให้ได้ตามความเหมาะสมที่ท่านจะใช้งานนะครับมันจะมันจะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่าโอเค ต่อไปก็เดี๋ยวผมจะลองตั้งไว้ที่ประมาณแปดนะครับ ก็จะมาดูกันว่ามัน จับดอกอะไรได้บ้างก็อันแรกก็เอาสว่านก่อนเลยนะครับ ก็ปกติก็ใส่เข้าไป แล้วก็หมุนนะครับ อ่าให้มันเข้าล็อกมันก็จะตรงนะครับ ก็เจาะไม้เจาะเหล็กนะครับแล้วแต่ดอกของท่านนะครับ ความโตก็ได้ประมาณเคืองเคืองนี่แค่นี้ก็พอแล้วนะครับไม่ใช่เคืองเบิ่มเทิมก็ก็คงจะไม่ไหว ไม่ไหวทั้งมือมือท่านในการจับแล้วก็ความนิ่งของมันนะครับ ประมาณนะครับเจาะเหล็กเจาะไม้นะครับเจาะคอนกรีตปุ๊กตัวเล็กๆปุ๊กเอ่อปุ๊กปอกพลาสติก อะไรพวกนี้ก็พอได้อยู่นะครับ ก็ถอดก็ ดึงออกนะครับ ก็ส่วนใหญ่ที่เห็นกันก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ก็จะมีทั้งสีดำสีทองนะครับที่ก็แถมมาในกล่องเนี่ย ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับ อ่าไอ้ตรงร่องนี่เดี๋ยวว่ากันต่อไปนะครับ อ่าอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ หัวเป็นอย่างนี้อยู่แล้วจับได้ทุกอย่างอยู่แล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับ ก็เจาะได้ ถอยได้ก็อารมณ์อย่างนี้ก็แสดงว่า ท่านไปซื้อเฟอร์นิเจอร์มาจากในห้างสรรพสินค้าต่างๆก็อันนี้ช่วยท่านได้ไม่ต้องใช้ไขควงหมุนๆเอานะครับก็ใช้ตัวนี้เลยก็พยายามปรับให้มัน แรงเหมาะสมกับเอ่อ เอ่อเฟอร์นิเจอร์ที่จะประกอบของท่านนะครับ แรงไปมันก็จะทะลุนะครับมันก็หมายถึงว่าแรงเกินแล้วน็อตอาจจะบุ๋มเข้าไปในเฟอร์นิเจอร์ของท่านนะครับ ก็ต้องลองลองลองดูก่อนว่าให้เอาแรงให้เหมาะสมนะครับ ก็ปรับเอาตามเหมาะสม นะครับเผอิญตัวนี้มันเป็นรุ่นเล็กๆมันจะไม่มีค่า torque เทิร์กอะไรบอกมากมายนะครับ อันนี้ คือ ที่บอกนะครับก็คือสิบมิลเต็มที่ของมันความโตของรูจับเนี่ย ได้สิบมิลนะครับผม หรือสามต่อแปดนิ้วนะครับโอ้โหมันตัวเล็กมากเลย อ่า อ่าครับผม นะครับสิบมิลหรือวงเล็บเท่ากับสามทับแปดนิ้วนะครับ ก้นที่จะใส่เข้าไปนะครับผม ส่วนใหญ่ก็ปกติก็จะเห็นกันเนี่ย ท่านที่ซื้อไปก็ ใช้ได้แค่นี้ไม่ได้ใช้อย่างอื่นละ ส่วนใหญ่นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าทำอะไรได้อีกนะครับอันนี้ก็ สีทองนี่ก็ดีสีทองนี่ก็ที่ผมใช้มานี่ตัวนี้แข็งมาก นะครับ โอเคเลยก็ชุบชุบแข็งมาเป็นพิเศษ เออไม่แน่ใจว่าเขาเรียกการชุบนี่ว่าอะไรนะครับแต่มันแข็งดีครับรุ่นนี้ครับก็แพงขึ้นมาอีกนิดหน่อยแต่ว่าใช้นานครับตัวนี้ใช้ทนสุดละ ถ้าเราใช้งานหนักๆเนี่ยแล้วก็มันตอนมันกดสะบัดไปเนี่ย ท้องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้หัวมันแตกบินไปเลยนะครับกระเด็นเลย ตัวนี้เป็นตัวที่อยู่ทนมากสีทองทองเนี่ยครับ อ่าครับผมประมาณนั้น ไม่แน่ใจว่าเขาเขียนอะไรไว้หรือเปล่าเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะ ก็นี่เป็นของบอสนะครับ บอสก็จะขายต่างหากนะครับ ส่วนใหญ่ก็บางทีก็ผมก็ซื้อแยกเลย ถ้าต้องการอะไรที่มันพิเศษแข็งแรงทนทานนะครับ พวกดอกไขควงแบบนี้นะครับ แล้วก็ ของเสริมอุปกรณ์ ของเสริมก็ผมก็จะเป็นอารมณ์นี้นะครับซื้อมาเป็นแพ็คเป็นเซตไว้เผื่อเจอ อะไรที่ต้องใช้ หัวน็อตต่างๆที่จะจะเราจะเจอนะครับบางทีเราอาจจะเจอแปลกๆก็เลือกใช้ตามความเหมาะสมของเอ่อชิ้นงานของท่านนะครับผมก็ซื้อเก็บไว้สักหน่อยหนึ่ง นะครับมีเดี๋ยวนี้มีหลากหลายยี่ห้อครับอันนี้ผมเก็บไว้นานละซื้อมานานละจริงๆใช้แทบจะไม่ได้แกะเลยก็ใช้แค่ สองสามตัวยาวๆนี่เองไอตัวนี้มันสั้นไป อ่าวิธีใช้ของเขาเนี่ย อารมณ์ก็จะเป็นตัวจับมาให้อย่างนี้ นะครับ อ่ามีแม่เหล็กดูดไว้นิดนึง พอกดไปแล้วก็ต้องดึงขึ้นนิดนึงนะครับที่หัวมัน อ่าอยู่ละอันนี้เขาจะเป็นรุ่นล็อกได้ ตรงนี้จับได้มันก็จะฟรีนะครับ เราก็จะจับได้นิ่งได้ ในระดับหนึ่ง อ่าส่วนตัวนี้ก็ตัวสั้น มันทำมามันก็จะสั้นเกินไปนิดนึงหรือว่าแล้วแต่ชิ้นงานของท่านนะครับว่าจะเหมาะสมยังไงก็เอาให้ถนัดเอาให้เหมาะสมนะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับ ส่วนส่วนตัวแล้วผมชอบยาวเพราะบางทีรูมันต้องเข้าไปในร่องหน่อยหนึ่งร่องลึกๆนิดนึงก็จะผมใช้ตัวยาวเลย นะครับผม ก็เดี๋ยวนี้มีหลากหลายยี่ห้อครับก็ลองเลือกใช้เองได้ครับ ลองหาดูในอินเทอร์เน็ตในอะไรเยอะแยะนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเฉยๆที่ผมซื้อมา ติดกระเป๋าไว้เผื่อเจอน็อตหัวแปลกๆเนี่ยเราจะได้ใช้ได้เลย อ่าวิธีการใส่นะครับ ก็ไอ้ร่องไอ้นี่มัน คิดซะว่า มันมีก้านอ่ะเราจับได้หมดอยู่แล้ว ซัดเลยครับ โอเคอยู่แล้วก็ ใช้ได้แล้วนะครับผม นี่เราตั้งไว้อ่อนมันก็จะเราจับได้อยู่ ข้อข้อข้อเสียของมันนะครับ ข้อเสียของมันท่านจะสังเกตว่าถ้ามันยิ่งยาวมันยิ่งมัน มันจะควง นิดหน่อยนะครับ อ่าครับผมถ้าสั้นมันก็จะควงน้อยแต่ก็ถามว่าใช้งานได้ไหมก็ใช้งานได้ อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ โอเค อันนี้ท่านบอกว่าอ่าอย่างนี้โอเคไปหนึ่งละ อันนี้อีกตัวตัวอย่างหนึ่งนะครับอันนี้น่าจะเห็นกันบ่อยๆนะครับ อันนี้ดึงลงนะครับมีแม่เหล็กดูดไปนิดนึง นะครับ เอ่อ <coughs> อันนี้ผมซื้อต่างหากมาตัวไม่กี่ตังค์ ตัวถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะร้อยต้นๆนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ ปกติผมจะใส่ไปเลย มันจะดูดแค่นิดเดียวนะครับมันมีแม่เหล็กอยู่ตรงก้นมันนิดเดียวเอง ก็แค่พอจับอยู่ นะครับหรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นดอกเล็กก็ได้ปกติผมก็จะใช้คู่กับพวก ตัวสั้นๆอ่าอันนี้ก็ได้นะครับ ตัวสั้นๆพวกนี้นะครับ เราก็จะประคองไว้หน่อยนึงก็ปัด อ่าโอเค ขอให้มีก้านใส่เข้าไปเหอะ เนี่ยมันจับได้อย่างนี้นะครับเออชัดไหมครับผม เดี๋ยวสักครู่นะครับอ่า อ่ามันจับอย่างนี้นะครับเราก็จับประคองนิดหน่อย การหัวมันไม่นิ่งนะครับ อ่าโอเค อีกหนึ่งตัวนะครับก็หาซื้อได้ทั่วไปนะครับตอนนี้มันเยอะมากนะครับของแบบนี้มีเต็มตลาด ก็ เลือกใช้ดูนะครับลองหาดูนะครับอันนี้ผมบอกไอเดียว่าให้ว่ามันทำยังไงบ้าง อ่ะทีนี้คนบอกว่าเอาแล้ว อ่ามีอีกอย่างหนึ่ง ขอใส่ให้ดูก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบถูกๆนะครับผม เป็นชุดมาแบบนี้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็จะมีหลายๆเบอร์อันนี้ไม่ร้อยกว่าบาทมั้งร้อยต้นๆครับผม ตรงกลางนี่เขาก็จะเป็นก้านตัวนี้ที่ผมใส่เข้าไปนะครับ ครับผม ใส่ได้เหมือนกันครับขอให้มันมีก้าน มันหนีบจับได้โอเคขอก็จะจบนะครับแล้วส่วนใหญ่ก็ใส่หัวแฉกดอกแฉกกันใช่ไหมครับ ก็ใช้ได้ปกติจบนะครับ อันนี้ก็มีแม่เหล็กดูดหน่อยๆก็เปลี่ยนหัวได้ ก็ซื้ออย่างนี้ไว้ สักชุดหนึ่งก็จะดีนะครับ ถอดออกก็แค่หมุนออกเหมือนเดิมปกติ อ่ะมาถึงไอตัวแปลกๆนิดนึงก็ไอพวกบล็อกนะครับ บล็อกสำเร็จรูปที่หัวมันมันติดก้านมาให้แล้ว ขอให้มีก้านใส่ได้คอนเซปต์นะครับ ทีนี้ถ้าท่านใส่อย่างเงี้ย เอ่อแล้วต้องการความแรงหรือว่า torque หนักๆเนี่ย มันก็จะสู้ไม่ได้เพราะมันเป็นสว่านนะครับต้องให้เข้าใจนิดนึงมันต้องใช้ตัว บล็อกแบบนี้นะครับที่มันจะมีตัวดันกระแทกนิดนึง นะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อตัวนี้นะครับ ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่มันอาจจะไม่แน่น เนี่ยแค่ผมจับมันก็มันมันก็ติดแล้ว นะครับก็ก็เพิ่มสุดมันก็มันก็คงได้อีกในระดับหนึ่ง แต่มันคงไม่แน่นเต็มที่นะครับถ้าใช้สว่านนะครับ ดังนั้นเขาถึงออกแบบมาต้องมาแยกกัน ก็ถ้าลูกบล็อกเนี่ยก็ต้องใช้บล็อก ถึงจะถูกนะครับ แต่ก็พอใช้ได้ พอหมุนเร็วๆให้มันใส่ได้แล้วก็พอขันแน่นแล้วก็ใช้พวกปักตาย มาช่วยขันอีกทีหนึ่งถ้าท่านไม่มีตัวบล็อกตัวนี้นะครับ ทีนี้แพ็กเกจนี้มันมีคู่เราก็สบายหน่อย ก็แยกกันใส่เลย นะครับตอนใช้ ผมตอนใช้ก็ สว่านน็อต ก็ใช้บล็อกยิงก็ใช้นี้เกลียวปล่อย พวกสกรูต่างๆใช้จากขันก็ใช้ตัวนี้นะครับแยกแยกกันใช้นะครับก็ใส่ขาไปเลยเพื่อความรวดเร็ว อ่า ไอ้พวกนี้มันก็สำเร็จรูปมีหลากหลายแบบนะครับผม ก็จับได้หมดครับตัวนี้ เอ่อโอเคจบไปหนึ่งอันนะครับ <coughs> ต่อไปมาดูบล็อคไร้สายของ Makita รุ่นนี้นิดนึงนะครับ ก็ ตัวนี้ดีตรงที่ว่าแบตเตอรี่ลิเธียม สิบสอง โวลต์นี่ก็ standard อยู่แล้วแล้วก็ตัวแบตเตอรี่กำลังดีน้ำหนักไม่เยอะไปถ้าตัวใหญ่กว่านี้แรงเยอะกว่านี้ไอ้นี่มันก็จะใหญ่แบตเตอรี่นะครับ ตัวมันก็จะใหญ่หนักเกินไป อาจจะไม่เหมาะกับงานทั่วไปในในบ้านนะครับ ส่วนใหญ่ก็ประมาณสิบมิล สิบมิลก็หมายถึงน็อตเบอร์สิบเบอร์สิบสอง สิบสามเนี่ยใส่ได้นะครับ แล้วแต่เราจะใช้ นิวตันนี่ก็แล้วแต่ เเขา อันนี้รุ่นรุ่นเล็กๆมันจะไม่มี torque ที่เป็นนิวตันให้นะครับ มันก็จะบอกว่ากำลังสูงสุดเท่าไหร่แค่นั้นเอง มันก็อยู่ที่ เรากด ว่าจะให้มันแรงมากน้อยขนาดไหนนะครับอ่ะ มาบอกมาลองไอตัวบล็อกธรรมดาก่อน บล็อกธรรมดามันจะมาอย่างนี้ใช่ไหมล่ะครับ เราก็ต้องไปซื้อตัวต่อที่มันมีร่องอย่างนี้นะครับ ตัวนี้แหละร่องตัวนี้แหละมันต้องใช้กับจุกแบบนี้นะครับ ดึงขึ้นมานะครับอ่าติดแล้วก็อัดบล็อกใส่บล็อกเข้าไปนะครับ โอเคมันถึงจะใช้ได้ครับ เห็นไหมฮะมันจะมีเสียงสั่นกระแทก นี่ครับมีมันมีพลังกว่า มันมีพลังกว่าสว่านไร้สาย นะครับทีนี้ อยู่ที่นิ้วชี้ที่จะกด ไกมันนะครับ ว่าท่านจะเอาแรงมากน้อยขนาดไหนเพราะมันตั้ง torque ไม่ได้รุ่นเล็กๆใช้ทั่วไปจะไม่มีที่ตั้ง torque นะครับ รุ่นใหญ่ๆจริงๆแพงๆจริงเขาถึงจะมี ก็ส่วนใหญ่อยู่ที่จังหวะแล้วก็ ฟังเสียง ฟังเสียงว่ามันแน่นหรือยังแน่นแล้วก็พอนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวชิ้นงานนั้นมันจะอาจจะ ขันแน่นเกินไป เวลาถอดก็อันนี้รุ่นนี้ดึงขึ้นนะครับ ดึงขึ้นพอเราจะเปลี่ยนเบอร์ใหม่ก็ดึงบล็อกออกแล้วก็ใส่นะครับ อ่าอารมณ์ประมาณนี้ ทีนี้มีอีกตัวหนึ่งที่มันเป็นสำเร็จรูปที่เมื่อกี้เราโชว์ให้ดูนะครับ อีตัวนี้ก็ มันใส่ได้เลย ก็ดึงปอกขึ้นมานะครับ อ่าหาหมุนนิดนึงเข้าร่องปุ๊บก็ ใช้ได้แล้วนะครับ ก็แล้วแต่ท่านจะถนัดกับการใช้งานนะครับ มาแบบนี้มันก็ดี ตรงที่มันลดรอยต่อ ลดรอยต่อความหมายคือ ตอนมันหมุนเนี่ย มันก็จะไม่สวิงมากนะครับ แล้วก็เหมาะกำลังดี ทีนี้เดี๋ยวมาดูไอ้ตัวก้านแปลกๆบ้างนะครับ อ่า ตัวตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้ก็มีร่อง มีร่องล็อกได้ก็แสดงว่าเสียบได้นะครับผม อย่าลืมนะครับว่าต้องตูดมันต้องเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะไปใส่บล็อก บล็อกแบบใหญ่ๆเลยมันไม่ได้นะครับ มันต้องมีตัวตัวพวกนี้ใส่ก่อนถึงจะใช้ได้นะครับสำหรับหัวที่เป็นแบบนี้นะครับ มันจะมีบล็อกที่เบอร์ใหญ่กว่านี้มันก็จะเป็น หัวตัวผู้ ที่เป็นสี่หุนสำหรับใส่ลูกบล็อก standard ของท้องตลาดเลย ก็มีแต่มันจะตัวใหญ่นะครับ อันนี้สำหรับงานเล็กนะครับผม อ่าสังเกตนะครับว่าข้างบนมันควง เพราะว่ามันมีรอยต่อ มีรอยที่จะเชื่อมต่อกัน รอยต่อเองมันก็จะมีแก็บ เนี่ยนะครับ มันก็จะมีแก็บอย่างนี้ มันมีแก็บปุ๊บพอมันวิ่งมันก็จะควง แต่เราใช้งานจริงมันก็ได้ครับ ตัวนี้ดีตรงนี้ว่ามันมีทั้งเข้าทั้งออกนะครับ เลือกซื้อต้องมีอย่างนี้นะครับ ทั้งเข้าทั้งออกนะครับ ไม่งั้นตอนออกท่านขันแย่เลย ก็ต้องมีทั้งเข้าทั้งออกนะครับ ล็อกได้ ถ้าอยู่สวิตช์ตรงกลางเนี่ยล็อกได้ อ่า ล็อกได้แต่ไฟติดนะครับ อีกอย่างหนึ่งควรจะเลือกซื้อที่มีไฟ เมื่อท่านทำงานในซอกในหลืบเนี่ย มันจะได้สว่างแล้วก็ เล็งไปลำแสงไปตรงที่เราจะขันนะครับ ก็ช่วยได้เยอะนะครับ ถ้าทำทำงานสลัวๆเนี่ยช่วยได้เยอะเลย นะครับ ไม่ได้เปลืองแบตอะไรนะครับ เป็น แอล อี ดี ตัวเล็กๆ หลอด แอล อี ดี นะครับ ครับผม ตัวนี้ดีอย่างหนึ่งของรุ่นเนี้ย ราคาถูก แล้วก็มีสองตัวเป็นโปรโมชั่นเนี่ย คลิปนี่ก็แข็งแรงทนทาน แล้วแต่เอาไปโมหรือเชือกมัด หรือจะร้อยเกี่ยวกับเข็มขัด หรือว่ากระเป๋าสนาม กระเป๋าช่างอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วผมไม่ไม่ค่อยได้เกี่ยวหรอก ปกติบางท่านก็เอาออกเพราะมันเกะกะ นะครับ สลับด้านได้นะครับ เอาตัวนี้มาใส่อันนี้ได้นะครับผม แบตเตอรี่ก็ แค่นี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรมากครับ ตบเข้าไปครับ แต่ขอให้เป็นลิเธียมนะครับ ถ้าจะซื้อนะครับ ลิเธียมไอออนนะครับ ครับผม โอเค วิธีการเปลี่ยนก็จริงๆ เราดึงแค่ด้านบนอย่างนี้ แล้วก็เปลี่ยนดอกใหม่นะครับ อันนี้มันแค่สี่หุน เอ๊ะ ไม่ใช่นะครับ เออ ขอโทษทีครับ อันนี้สองหุนนะครับ สองหุนเนี่ย ปกติแล้วเราก็บอก อ้าว แล้วจะใช้บล็อกตามท้องตลาดทั่วไปทำยังไง ก็ เราก็ต้องไปซื้อข้อเพิ่มครับผม อันนี้เพิ่มจากสองเป็น เออ เดี๋ยวเท่าไหร่วะ สองเป็นสามนะครับผม สองเป็นสามก็ใส่เข้าไปปุ๊บ มันก็จะใหญ่มาอีกเบอร์นึงนะครับ แล้วก็ ผมก็ไปซื้อจากสามหุนเป็นสี่หุนอีกนะครับ อ่า ทำได้นะครับ อันนี้สี่หุนเนี่ยเป็น เป็นบล็อกตลาดละ บล็อกตลาดก็ซัดเข้าไปเลยใส่เลย ฟับ เห็นเห็นไหมครับว่ามัน มันควงไปเรื่อยเปื่อยเพราะว่ารอยต่อมันเยอะ ก็ถามว่าใช้ได้ไม่ใช้ได้แต่ท่านอย่าลืมนะว่าไอตัว torque เนี่ยมันก็จะได้ในระดับหนึ่งไม่ได้ว่าโอ้โหเบอร์สิบเจ็ด สิบเก้าอย่างนี้บล็อกเบอร์สิบเจ็ด สิบเก้านี้มันแรงมันไม่ถึงนะครับ สำหรับตัวเนี้ยมันก็น่าจะประมาณสักสิบ สิบสาม เบอร์เบอร์ลูกบล็อกนะครับเบอร์น็อตนะครับใช้เท่านั้นก็พอแรงแล้วครับ ใหญ่กว่านี้มันคงไม่ว่าไม่ได้นะครับ ถ้าช่วยขันนะได้ พอขันเสร็จมันไม่แน่นมากก็อาจจะต้องใช้ ปากตายหรือว่าก๊อกแก๊กช่วยอีกทีนะครับอ่าคอนเซ็ปต์เป็นแบบนั้นนะครับ เราก็เอาไวใส่เร็วถอดเร็วแต่ตอนขันแน่นก็บางท่านก็อาจจะเอาประแจ torque มา torque เลย ถ้าต้องการความละเอียดของ torque นะครับก็ไปเอาประแจ torque ก๊อกแก๊ก torque มา อ่าประมาณนั้นนะครับอันนี้ เราเอ่อผมพยายามชี้ให้เห็นว่ามันสามารถแปลงได้อันนี้เขาเรียกข้อเพิ่มนะครับ เพิ่มจากสองเป็นสาม สามผู้ใส่สามเมีย แล้วก็ไอ้ตัวนี้แปลงจากสามเป็นสี่ สี่ผู้ ใส่เข้าไปอีกที่ตูดสี่เมียของลูกบล็อก นะครับผมแหมสุดๆไปเลยเนาะ อันนี้หาซื้อยากหน่อยนะครับเดี๋ยวนี้ก็หาซื้อได้แล้วแหละเขาเรียกข้อเพิ่มนะครับผมข้อต่อลูกบล็อกข้อเพิ่มนะครับ ข้อลดก็มีครับแต่ผมไม่ได้ ไม่ได้ไม่ไม่มีตัวอย่างนะครับพอดี ผมมีอุปกรณ์ที่เป็นชิ้นเล็กๆ คือผมใช้ตัวนี้ครับ เรื่องของเรื่องอ่ะมันเกิดมาจากเรื่องตัวนี้ครับ ที่เป็นสองหุนก๊อกแก๊กตัวเล็กๆเนี่ย เราใช้งานเล็กๆเป็นเครื่องซ่อมเครื่องจักรเล็กๆเนี่ย เราก็ซื้อตัวเล็กมาใช้ พอมันไม่สะใจเราก็เลยต้องไปซื้อบล็อกไร้สายมาเพื่อความรวดเร็ว ก็คือถอดไอ้ลูกบล็อกอันเล็กออกแล้วมาต่อ ตัวนี้สองหุ่นนะครับก็มาต่อตรงนี้ก็ใช้ ขันเข้าขันออก อ่าอารมณ์ประมาณนั้นครับพอเสร็จปุ๊บจะตั้ง torque ก็ไปใส่ที่ ที่ประแจ torque อีกทีหนึ่งแล้วแต่นะครับบางทีผมก็กลับมาใส่ตรงนี้ แล้วก็ขันให้เอ่อขันช่วย ที่มือเนี่ยให้มัน ตึงตามที่เราต้องการ ให้มันแรงตามที่เราต้องการ เอ่อหมายถึงความแน่นนะครับ ครับผมอารมณ์ประมาณนี้ครับ เอ่อก็วิธีการเลือกซื้อก็อารมณ์ประมาณนี้นะครับผม ส่วนตัวชาร์จเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรนะครับก็ ก็เสียบมันไปเดี๋ยวมันมีสถานะแดงกับเขียว เอ่อ มันชาร์จอยู่ก็ ถ้าสองกระพริบเนี่ย แบตเตอรี่เสียนะครับ เขียวเนี่ยเต็มแล้ว แดงเขียวเนี่ยกำลังเอ่อใกล้เต็มอารมณ์ประมาณนั้นนะถ้าผมจำไม่ผิดนะอ่าอันนี้ แดงนี่แบตเตอรี่หมด เอ่อเขียวกระพริบนี่เสียบปลั๊กแล้วไอ้ปลั๊กตัวนี้ได้เสียบลงไปในเต้าแล้วเต้าไฟแล้ว นะครับผมอารมณ์ประมาณนี้ถ้าผิดยังไงก็ต้องขอโทษทีนะครับผมไม่ได้อ่านคู่มือมานะครับครับผมวิธีเสียบก็เสียบกรึบให้มันลงล็อกนะครับ ก็คอนเซปต์ก็ควรจะเสียบปลั๊กไว้ก่อน แล้วค่อยเอาแบตเตอรี่มาเสียบกรึบให้มันเข้า แล้วก็ รอมันแป๊บหนึ่งให้มันแสดงสถานะ เราก็จะรู้แล้วว่ามันชาร์จได้แล้วนะ ชาร์จไม่เข้าหรือ หรือหรือเอ่อใกล้จะเต็มหรือมีแบตอยู่ หรือว่ากำลังชาร์จอยู่ หรือว่าแบตเตอรี่นี้เสียแล้ว แบตเตอรี่นี้เสียแล้วก็ซื้อใหม่นะครับผม แต่อายุการใช้งานลิเธียมเนี่ยมันยาวนานครับ ไม่ต้องห่วงครับ ก็ถ้าชอบก็กดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ กดไลค์ให้ด้วยครับ กดแชร์ให้พรรคพวกก็ได้นะครับ เป็นความรู้ทั่วไป สำหรับเครื่องมือที่ใช้ในบ้านนะครับ เดี๋ยวบางท่านเขาซื้อมาแล้ว เอ๊ะ มันทำอย่างนี้ได้ไหม ผมก็พยายามทำให้ดูนะครับ มีอะไรสงสัยก็ทักกันมานะครับ ผมตอบได้ผมก็จะตอบให้นะครับ หรือว่าผมพูดอะไรผิดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เอ่อ ท่านที่ทราบก็ช่วย เอ่อ พิมพ์ทักมาหน่อยแล้วกันนะครับ เผื่อจะมีอะไรเสริมนะครับ ผมก็จะพยายามบอกว่า เออ มันทำได้อย่างนี้นะ อย่างนี้นะ เพื่อที่ท่านจะได้มีไอเดียในการเอาไปใช้งานต่อๆไปนะครับผม โอเคครับ ขอบพระคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับ ครับ สวัสดีครับ